ครับผมนายสุพรรณทองอ่วมกำนันตำบลสิบเอ็ดศอกตำบลสิบเอ็ดศอกมีทั้งหมดห้าหมู่บ้านมีประชากรทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คน มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนโดยมีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป จำนวน สามสิบสี่ ครัวเรือนและประเภทสงเคราะห์ เก้า ครัวเรือน ตอนนี้ทางทีมงานปฏิบัติการตำบลสิบเอ็ดศอกได้ลงให้ความช่วยเหลือทุกครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป ครบทุกครัวเรือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับความช่วยเหลือจากส่วนราชการต่างๆคือปลัดอำเภอพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลสิบเอ็ดศอกเกษตรปศุสัตว์กศน กาชาดและผู้นำชุมชนทุกท่านดังนั้นจึงขอขอนำเสนอ ตัวอย่างครัวเรือนที่ทางหน่วยงานราชการและผู้นำชุมชน ทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือ บ้านนายไพฑูรย์อุปถัมภ์หมู่สามตำบลสิบเอ็ดศอก
ทูลอุปถัมภ์ได้ตกเกณฑ์ด้านรายได้และที่อยู่อาศัย ทางทีมปฏิบัติการของอำเภอบ้านโพและตำบลสิบเอ็ดศอก ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นคือ มอบถุงยังชีพและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ
ปลาปลาปลูกได้ไหมคะ ปลูกได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีพันไก่เนี่ยลุงเลี้ยงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะเราก็ได้มอบทุนกองทุนพัฒนาเด็กเพื่อชนบทในพระราชูปถัมภ์นะคะของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแก่ หลานๆนะคะของคุณลุงทั้งสองคนค่ะ
ทุกหน่วยงานก็เป็นห่วงนะท่านผู้ว่าท่านนายกกาชาดท่านก็เป็นห่วงท่านก็เอาถุงยังชีพมาแจก
ช่วย
นะครับ
มาเดี๋ยวเข้ามาถาม
ผู้ช่วยผู้ช่วยนี่ใช่ไหม
ผู้ช่วยไปดี
ไปดี
ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงานโดยอำเภอบ้านโพพัฒนาชุมชนบ้านโพนะครับ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทางอบตได้มาเยี่ยม ครอบครัวของ คุณไพฑูรย์อุปถัมภ์นะครับ ซึ่ง เราได้ ดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้นในเรื่องแรกก็คือเรื่องการเปลี่ยนหลังคาไปโดยได้งบจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมา ห้าหมื่น บาทเปลี่ยนหลังคา แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางด้าน จิตอาสาโดยมีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับมาช่วยกันเปลี่ยนหลังคาแล้วก็ซ่อมแซมจน เรียบร้อยทันผลนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้รับ การสานต่อจากพัฒนาชุมชนนะครับในเรื่อง มาช่วยเหลือในเรื่องการดูแล ปัญหาความยากจนแก้ไข ให้ให้ช่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยนำไก่พันปลาอะไรมามอบให้นะครับวันนี้ก็ ทาง เจ้าบ้านทั้งสองคนนะครับก็รู้สึกดีใจจนเนี่ยยัง
อ่าขอบคุณมากๆเลยยังไม่หายตัวเย็นเหนื่อยเนี่ยโอ้โห
ยังไม่หายนะ ก็ขอขอบคุณ ทุกส่วน นะครับที่ให้ความช่วยเหลือ
ตัวใจ
ตัวตัวเย็นไปหมดเลย
เป็นกำลังใจให้ต่อสู้นะครับ
นี่คุณลุงจ๊อด